สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่บอนน์กันแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ศิลปะค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่Künstmuseum นะคะ มันมีสองพิพิธภัณฑ์ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ปิดเวลาไม่เท่ากัน ก็นั่งรถ tram มาเลย ตรงพิพิธภัณฑ์เห็นตัวข้างบนไหมคะอันนั้นน่ะตอนดาดฟ้าเขาปิดช่วงโควิดพอดี ก็เลยอดเข้าไปดูเลย ข้างในนั้นมันมีนิทรรศการสี่นิทรรศการ อันนึงที่น่าดูมากคือ World Capitalism นะคะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาดูค่อนข้างนานก็เลยยังไม่ได้เข้าไป ส่วนตรงนี้เป็นน้ำพุที่แบบมันจะ มีเซ็นเซอร์จับว่ามีคนเล่นอยู่ในนั้นกี่คนอยู่ห้องไหนแล้วมันจะ มีน้ำพุขึ้นมากั้นเป็นห้องห้องไป ก็เด็กเล่นสนุกมากค่ะ
Nə dost, nə tanış, nə tənqid, nə alqış, kosmik gəmidə uçuruq yenə. Hələ var yanacaq, aya qədər çatacaq, özümüzük təkbətək cənnət. Uçuruq aya, aya, hamıdan gizlənək, sevək, sevək, gedək. Aya, aya, qalaq təkbətək, hamıdan gizlənək. Hamıdan gizlənək, sevək, sevək, gedək. Qalaq təkbətək, hamıdan gizlənək.
ออกมาได้ไหม <laughs> เก่งมาก <laughs> เป็นไงบ้างคะ <laughs> เปียกไหม เปียกนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือ display ที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ซึ่งตัวพยายามถ่ายรูปกับมันหลายรอบมาก แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ คือมันเห็นโดยรวมไม่สวยเพราะว่าพอถ่ายรูปคู่กับคนแล้วมันไม่สวยอ่ะ แปลกว่าอาจจะเป็นคอนเซ็ปต์อย่างหนึ่งก็ได้ ต้องมองโดยภาพรวมไม่ใช่มอง ช่วงย่อยๆ มันจะดูแปลก
และนี่ก็คือหลักฐานแสดงความงงของการพยายามถ่ายรูปกับสิ่งนี้นะคะ
ค่ะหมดแรงแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยว สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ซึ่งตาลออกเสียงไม่ถูกนะคะ จะอยู่ป้ายต่อไป แล้วเราก็จะทำไมมันเหนียวอย่างนี้เนี่ย <laughs> จะไปต่อนะคะ ตรงแถวๆเนี้ยก็จะแบบนอกจากมีพิพิธภัณฑ์คุณแล้วพิพิธภัณฑ์ศิลปะเนี่ยก็มีที่ทำการของ UN ด้วยเป็น World Conference ที่มีธงเยอะๆ อย่าไปถามหาสาระจาก Google เพราะว่าเราไม่ใช่ไกด์ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถึงแล้วค่ะสวนสาธารณะที่ชื่อออกเสียงยากมากๆ เราเดาว่ามันคงอ่านว่า Cry Out ประมาณนั้นมั้งคะ
เสียงน้ำตกดังมาก ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน park ที่ว่าจะมาเมื่อตะกี้นะคะ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไอ้ไปตัดต่อเองแล้วกันนะ
ตัดต่อเอาเอง เอายังไงดีล่ะคะ เดี๋ยวเราลองคิดดูก่อนนะ อ๋อ เรานึกออกแล้วล่ะว่าจะทำยังไงดี
Rheinaue.
Rheinaue.
อ๋อ มันอ่านอย่างนี้นี่เอง <laughs>
ตอนนี้เป็นสวนที่ใหญ่มาก แล้วก็มีตัวนูเทรีย ซึ่งไม่ใช่ชื่อของแบคทีเรีย แต่เป็นชื่อของสิ่งมีชีวิตประเภทคล้ายๆหนูกับบีเวอร์ผสมกันนะ
นี่ค่ะน้องนูเทรีย น้องขึ้นฝั่งมามองสักพักหนึ่งแล้วก็ลงน้ำว่ายหนีไปเฉยเลย
น่ารักมากขี้อายด้วย ก็ให้อาหารไม่ได้จะโดนปรับ
น้องนูเทรีย2ตัวที่อยู่บนเกาะกลางน้ำนะคะ น้องน่ารักมากเลย แล้วก็มีน้องนูเทรียอีกตัวว่ายน้ำเข้ามาหา น้องทักทายกันจุ๊บๆกันใหญ่เลย น้องน่ารักมากเลยค่ะ พอทักทายเสร็จแล้วคราวนี้น้องก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งมาหาเรานะคะ
There is a famous quote, "I love you to the moon and back," which I think it has an equivalent meaning to this song. Love can make you feel like you are in a spaceship. Love is not only for your beloved human being, but it can also mean love for art and nature. The power of creativity and the beauty of natural world can give you the feeling of going to the moon as well.
Sevgi adına kosmik gemi. İki sərnişin var cəmi. Sən mən bir, musiqi iki. Olduq nəhayət şəbəkə xarici. Tutmur 4G, sakitçilik. Yerdə yoxdur bizi yer. Ona görə dəyişir atmosfer. Uçuruq aya.